โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาจอยาวแล้ว เล่นเกมนี้มันแบบ ปุ่ม skill มัน บังแผนที่นะครับ วันนี้เรามีวิธีแก้นะ ง่ายๆเลยนะครับผม โอเค สำหรับใครที่มีปัญหาทางนี้จริงๆนะครับ โอเค เรามาที่ตั้งค่านะครับ ระบบ แล้วก็เลื่อนลงสุดเลยนะครับ เราจะเห็นคำว่า ปรับขนาดอัตราส่วน ของหน้าจอนะ อันนี้แหละ พอเราเปิดแล้วนะครับ ให้เรา กดออกเกมเข้าใหม่นะครับ โอเค พอเราได้เข้ามาแล้วนะครับ ปุ่มสังเกตที่ปุ่มนะครับ มันจะเล็กลงนะครับ ในนี่แหละที่สำคัญนะครับ แล้วก็มาปรับความจริงกันเองนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่อยากได้ ตัวเลขนะครับ ที่คูลดาวน์อยู่ด้านบนนี้นะ ตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เปิดนะ วิธีเปิดนะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมเลย แล้วให้เรามาตรงที่คำว่า แสดงเวลาผลต่อเนื่องนะครับ ปรับให้เป็น 60 วิก็ได้ หรือ ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ โอเคนะ แล้วก็มันมีอีกอันนึง ที่เป็นเหมือนคล้ายๆบัฟตรงนี้นะ นินจา คล้ายๆบัฟนินจานะครับ ที่มันเหมือนติดไฟอะนะ ติดบัฟสถานะอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า จะทำยังไงให้ดูดี เดี๋ยวผม ไปหาบัฟอะไรสักอย่างให้ท่านผู้ชมเห็นดีกว่า นี่ติดไฟแล้ว ทุกคนจะเห็นนะครับว่าด้านบนเนี่ยจะมีตัวเลข คูลดาวน์อยู่นะครับ เป็นไฟนะ เหมือนแบบสถานะที่มันทำร้ายกับเรานะฮะ โอเค ผมมีวิธีเปิดนะครับ ได้ยันแบบ 9,000 กว่าวิจำได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เปิดให้ดูนะครับ ให้เรามาที่ตั้งค่านะ แล้วก็ เลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วมาดูกันตรงนี้นะครับ แสดงจำนวนวินาทีที่เหลืออยู่ของภาวะผิดปกตินะครับ นี่นะครับ เปิดแสดงทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะเห็นตัวเลขเหมือนเมื่อกี้นะ โอเค อันนี้จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็เป็น การขายของนะครับ การทิ้งของนะ แต่ก่อนนะครับเราจะทิ้งทีละชิ้นนะครับ แบบนี้กดทิ้งทีละชิ้นอย่างนี้นะครับ ก็มันลำบากหน่อยนะ วิธีง่ายๆเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับนี่ ที่ผมกดย้ำๆอยู่นะ โอเค คราวนี้ก็กดเลือกไอเทมได้เลยนะครับ นะ สามารถล็อกได้ สามารถทิ้งได้นะครับ โอเคนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ บ๊ายบายครับผม
All I wanted was you. You. All I wanted was you. All I wanted was you.